โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามนะของหน่วยเรื่องบุคคลสำคัญนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทวนเกี่ยวกับคำคล้องจองนะคะของราชวงศ์จักรีนะคะ พระราชวงศ์ที่แสนยิ่งใหญ่ พระราชวงศ์ไทย พระราชวงศ์จักรี ทรงเปี่ยมด้วยพระบารมี ปวงประชาสุขีด้วยพระมหากรุณาธิคุณ นำไทยรอดพ้นภัยพาน พระทรงสืบสานให้ชาติรุ่งเรือง ด้วยพระปรีชาปราดเปรื่อง ทุกคนลือเรื่องเมืองไทยร่มเย็นนะคะ อันนี้ในสมัยพระราชวงศ์จักรีนะคะ เป็นคำคล้องจองของพระราชวงศ์จักรีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะอ่าเด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้คือรัชกาลที่ เก้านะคะอันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ อันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะคะ ทีนี้เด็กๆนะ เรามาดูนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้านะคะ พระองค์ได้ทรงนะสั่งสอนให้พวกเราเนี่ย นะคะ ได้รู้จักการประหยัด การออมนะคะ แล้วก็ เป็น เศรษฐกิจที่พอเพียงนะคะ อ่ะเด็กๆนะคะ ดูนะคะ อันแรกเลยก็คือเห็นไหม พระองค์ท่านได้ทรงสั่งสอนให้พวกเราเนี่ย เวลาที่เด็กๆรับประทานอาหาร พอรับประทานอาหารเนี่ย อยากกินทิ้งกินขว้าง ต้องรับประทานอาหารให้ทำไมคะ ให้หมดแล้วก็เกลี้ยงจานนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่ะเห็นไหมพระองค์บอกว่าถ้าสมมุติเรามีเงินสิบบาท เราใช้เงินไปสิบบาทในวันเดียวเลยหมด ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ พระองค์ทรงสั่งสอนว่าให้เด็กๆรู้จักประหยัด อย่างมีเงินสิบบาทเราอาจจะใช้ไปห้าบาท เหลืออีกห้าบาท เราก็เก็บทำไมคะ หยอดกระปุกไว้นะคะ ในตัวอย่างของพระองค์ดูนะคะ แม้แต่รองเท้าที่พระองค์เนี่ยได้ทำไมคะ ทรง สวม ใส่นะคะ พระองค์ทำไมคะ เวลารองเท้าขาดพระองค์ไม่ทิ้งนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าพระองค์ทำยังไง เรียกช่างที่ทำรองเท้านะคะมาทำไมคะมาซ่อมเย็บรองเท้าและพระองค์ก็เอารองเท้าไปทำไมคะไปใส่ใหม่นะคะอันนี้เป็นการประหยัดนะคะแม้แต่ยาสีฟันอันนี้ด้วยตัวของพระองค์เองทราบไหมคะยาสีฟันเนี่ยที่หมดแล้วเนี่ยนะคะพระองค์ยังไม่ทิ้งพระองค์ค่อยๆทำไมคะ บีบบีบบีบรีดยาสีฟันเนี่ยจนทำไมคะ จนหมดเกลี้ยงเลยนะไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวอันนี้พระองค์สอนให้เราเนี่ยรู้จักประหยัดแล้วก็อดออมนะคะและอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น กล่องพลาสติกหรือกล่องอะไรเนี่ยที่เราทำไมคะ ใช้แล้วนะคะพระองค์ก็ไม่ทิ้งพระองค์ก็ทำไมคะเก็บไว้ใส่สิ่งของใส่อะไรอ่าอาจจะเอาไปใส่เป็นกล่องดินสอกล่องปากกาอันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าแก้วน้ำเห็นไหมแก้วน้ำที่พระองค์ทำไมคะ เด็กๆเห็นไหมแก้วน้ำที่ดื่มเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็ไม่เอาไปทิ้งทำไมคะเอาไปเก็บนะเป็นภาชนะสามารถที่จะเอาไปทำปลูกผักสวนครัวอะไรก็ได้นะคะหรือว่าพวกตะกงตะกร้านี่ก็เหมือนกันเป็นไงคะ เสร็จแล้วไม่ทำไมคะไม่ทิ้งเก็บไว้เป็นภาชนะสำหรับเอามาทำไมคะเป็นรีไซเคิลแม้แต่ขวดน้ำก็เหมือนกันนะ เวลาเราดื่มน้ำเสร็จหมดแล้วก็เอาไปทิ้งไหมไม่ทิ้งพระองค์ตัดออกมาแล้วก็เอามาทำอะไรคะทำไปเป็นแจกันใส่ดอกไม้อันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้รู้จักทำไมคะประหยัดและก็รีไซเคิลนะคะเดี๋ยววันนี้เด็กๆมาดูการบ้านนะคะ การบ้านนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะในของพระองค์ท่านเนี่ยให้เด็กๆทำไมคะระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติอันที่หนึ่ง ทิ้งขยะที่สกปรกเป็นไงคะระบายไหม อ่าไม่ต้องระบายอันที่สองนำขวดที่ใช้แล้วมาทำไมคะมารีไซเคิลใหม่มาทำเป็นแจกันดีไหมคะดีนะคะอันนี้ก็ระบายสี อ้าวกินทิ้งกินขว้างทำไมคะกินแล้วก็เหลือทิ้งอันนี้ดีไหมคะไม่ดีเราก็ไม่ควรปฏิบัติไม่ต้องระบายสีอันนี้ทำไมคะโอ้โหกินจนทำไมคะหมดจานเลยใช่ไหมคะต้องระบายสีนะคะอันนี้ทำไมคะ ใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของที่ไม่มีประโยชน์อ่าซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่ทำไมคะไม่มีประโยชน์เลยอันนี้ดีไหมคะไม่ดีไม่น่ารักเราก็ไม่ต้องระบายอันนี้เป็นไงคะ รู้จักออมเงินเวลาเราใช้เงินเนี่ยเป็นไงคะคุณครูบอกแล้วว่าถ้ามีสิบบาทเราใช้แค่กี่บาทห้าบาทอีกห้าบาทเอาไปไหนคะเอาไปหยอดกระปุกอันนี้เราสะสมไว้เยอะๆต่อไปเงินทองเราก็ทำไมคะเยอะมากเลยนะคะอันนี้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆมาเจอคุณครูใหม่นะคะเด็กๆอย่าลืมกด ไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย